พอดีเลย เออ พี่เขาเอาพวงมาลัยตะกร้ามาให้หนูใส่ติ๊บนะคะ ถ้าไม่เต็มนี่ไม่กลับนะคะ อ่ะอ่ะอาศัยแม่อาศัย อาศัยเข้าไปเดี๋ยว
มาสามรถมาสามรถตู้เพื่อมาชมพี่นั่งร้องแต่บ่าย ทุกคนรอขับคู่กับ จันทบุรีค่ะ
มาจากจังหวัดจันทบุรี มาสามคันรถ เพื่อมาดูตั๊กแตนโดยตรง โอ้โหนี่เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ช่วงเลยใช่ไหมคะ สุดยอดมากๆเลยขอบพระคุณมากๆจันทบุรีเสียงหน่อยแล้ว สามรถนี่อยู่ตรงนี้หมดเลย หนูว่าไม่ใช่สามรถเลยนี่น่าจะเป็นรถพ่วงมาด้วยนะเนี่ยดูแล้วถ้าเยอะขนาดนี้เนี่ย นะจันทบุรี จันทบุรีจ้า จันทบุรีจ้า เอาทุเรียนมาฝากหนูเปล่า ชาวจันจันนี่ต้องมากับทุเรียนนะใช่ไหม ทุเรียนเยอะใช่ไหมคะ เออเนาะนะฮะนี่ลูกศิษย์นะคะพระอาจารย์ช่วงนะคะลูกศิษย์หลวงพ่อช่วงนั่นเอง จ้าอ่าคนให้ตะกร้านี่ก็ช่างกระไรเนาะ ก็เข้าใจซื้อเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยเนาะ อ่ะพี่จ๋าใส่ติ๊บมาให้เต็มเลยจ้า ขอเพลงอะไรคะ ได้เลยค่ะไม่ใช่เป็นน้ำแดงไม่ได้นี่ตังใส่ติ๊บกับตะกร้าใส่ติ๊บโดยตรงเลยค่ะ เอามามา โอ้ยน่ารักเนาะ เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ เอ๊ะเดี๋ยวโทษนะตะกร้านี้กูเริ่มไม่หนุกแล้วกูว่ามันเป็นภาระแล้ว
ก็ยังว่าอยู่ครับหัวหน้า
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณนะคะสำหรับรางวัลที่มอบให้ นี่เมื่อกี้ด้านขวาก็ให้ร้อยหนึ่งตรงกลางก็ให้ร้อยหนึ่ง ด้านข้างตรงนี้ก็ให้ร้อยหนึ่ง โทษนะคะด้านหลังไม่มีมั่งเหรอคะ ไม่มีเหรอคะ
เป็นที่แสดงของนักร้องเขา
ว้ายหน้าด้านจัง เอาเหรอ อ๋อ
เวลาถึงเวลา
จ้าได้เลย ได้เลย
ด่าที่
ได้เลยเดี๋ยวจัดให้เอาไม่ใช่แฟนน้ำใจไม่ได้
ในใจเขาไม่ด่า
ถ้าอย่างนั้นนะให้ทุกคนมาฟังผลงานเพลงนี้พร้อมๆกันนะคะเพลงที่แฟนๆให้การต้อนรับกับตั๊กแตนชลดามากที่สุดตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบจำได้ไหมเอ่ย ไม่ใช่แฟน